สวัสดีครับผมครับอยู่กับบ่าวเอ็ก บ้านนาครับผม พาวันนี้พามาชมบรรยากาศหน้าบ้านครับผม ฝนกำลังจะตกแล้วครับผมไปครับผมเดี๋ยวพาไปชม หน้าบ้านครับผม ครึ้มมาแล้วครับผม บรรยากาศ หน้าบ้าน นี่ครับผมครับ น่าจะได้จับอึ่งครับผม นู่นครับผมอยู่นู่นน่าจะตกแล้วครับผม อยู่ไกลๆนะครับผม เห็นไหมครับผมอยู่ภูลูกนู้นครับผม ต้นขนุนครับผม ดูลูกนี้ครับผมเอาลงมาแล้วครับผม เริ่มนิ่มแล้วครับผม จะสุกแล้ว โอ้ มาก้อนอย่างใหญ่ครับผม มาก็กัดกันเล่นอยู่หลังบ้านครับผมมาหยอกกัน ตกแน่ๆครับผม บรรยากาศ บนภูบนผาครับผม ไปครับไปพาไปชม ข้างบ้านครับผม <coughs> นะสามตัวครับผมอยู่นี่ อย่ามาหยอก ต้นมะขามบานครับผม คือมาแล้วครับ <coughs> ตกแน่ๆครับผม ยังไงยังไงก็ตกครับผม โอ้โห คือมากครับผม เมฆจะลงต่ำแล้วครับ อยู่นู่นไม่ใช่ตกแล้วครับนู่น ขาวๆนู่นครับผม อ่าครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับผม